แนวรับแนวต้านเทรดสั้นได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชแชมป์จาก Knight Army Academy นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเทรดสั้นในการเก็บ100จุดแบบง่ายๆนะครับ มาแชร์ให้พี่ๆฟัง เป็นเทคนิคที่ใช้เรื่องของแนวรับแนวต้านและเส้น EMA 14 เข้ามาช่วย มาดูกันว่า 2 เทคนิคนี้จะช่วยให้เราสามารถเทรดสั้นเก็บ100จุดได้หรือไม่
เทรดเดอร์มือใหม่ที่กำลังศึกษาหาท่าไม้ตาย หา setup เทรดไม่ว่าจะเป็นเทรดสั้น เทรดกลาง เทรดยาว ฟังทางนี้ครับ Knight Army มีความรู้ดีๆมาฝากครับ ปัจจุบันนี้นะครับนักเรียนของ Knight Army สามารถที่จะเรียนผ่านเว็บไซต์ของ knightarmyacademy.com ได้แล้วนะครับ ซึ่งในนั้นจะมีคลาสเทรดสั้น จะมีพื้นฐานการเทรดสั้นให้ 15 ข้อ และยังมีท่าเทรดท่าไม้ตายนะครับ 3 ท่านะฮะจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนั่นเอง แต่สำหรับใครที่ชอบหน้าระบบเทรดแบบโซน แบบหาโซนเจ้านะครับ เราก็จะมีคลาสที่ชื่อว่า VIP Turn Pro นะครับมีทั้งหมด 15 EP นั่นเอง ถ้าคุณเรียนคลาสเหล่านี้เสร็จคุณจะกลายเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพและสามารถเทรดได้ด้วยตัวเองได้เลยครับ นักเรียนที่เรียนคลาสเหล่านี้ไปแล้วนะครับ จะได้รับ KA Live Signal ก็คือเป็น Signal ที่ทางโค้ชได้เทรดด้วยตัวเอง แต่ว่าสัญญาณเนี่ยจะส่งไปให้นักเรียนได้เข้าด้วย สามารถที่จะพิจารณาตามความเหมาะสมได้เลย ซึ่งจะมี sig ตั้งแต่เทรดสั้น เทรดกลาง จนไปถึงเทรดยาวเลย นอกจากนั้นแล้วนะครับ นักเรียนของ Knight Army Academy ยังจะได้เทรดชนข่าวผ่านซูมกันทุกๆวันอังคารจนถึงวันพฤหัสและข่าวดีนะครับ พี่ๆที่อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเรามีสอนทุกๆวันพุธและวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึง5โมงเย็นที่สุขุมวิท101/1 ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ต้องลงทะเบียนมา ในเนื้อหาที่เราสอนก็จะสอนปูตั้งแต่พื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ White Spot นะฮะเรื่องของแท่งเทียน เรื่องของแนวรับแนวต้าน หรือเรื่องของกราฟเปล่าทุกประเภทเลย ซึ่งใช้เวลาเรียน 2 วันคุณก็สามารถที่จะเริ่มเทรดเป็นแล้วนะครับ แต่ละอาทิตย์ที่นั่งมีจำนวนจำกัด ฉะนั้นใครที่สนใจนะฮะ สามารถที่จะแอด Line ID ตรงนี้นะครับ รับข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวคลาสเรียน คลาสเทรดสั้น หรือคลาส VIP Turn Pro นะฮะ หรือกิจกรรมต่างๆ ไม่อยากให้พลาดกันเลยจริงๆ จองลงทะเบียนมาเรียนอาทิตย์นี้ได้เลยครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่กราฟจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเทรดกัน เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าเทคนิคนี้จะใช้เงื่อนไขยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับ ถ้าเรายังไม่มีเรื่องของเส้น EMA 14 ให้เราไปเพิ่มมานะครับ และตั้งค่าเป็น EMA 14 นะครับ และจากนั้นให้เราเทรดโดยการ ถ้าสมมุติว่าแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น EMA แบบนี้ เรานะครับจะโฟกัสเล่นแต่หน้า buy แต่ถ้าสมมุติว่าแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น EMA แบบนี้ เราก็จะโฟกัสเล่นแต่หน้า sell นะครับทีนี้อย่างที่ 2 ครับ เราจะใช้เรื่องของแนวรับแนวต้าน โดยแนวรับแนวต้านอันนี้นะครับ เราจะใช้ตีตรงบริเวณที่เกิดคู่สีเขียวแดง ก็คือถ้าสมมติว่าเจอคู่สีเขียวแดงด้านบน เราก็จะตีเป็นแนวต้านเอาไว้ แบบนี้ ถ้าเจอคู่สีเขียวแดงด้านล่าง เราก็จะตีเป็นแนวรับเอาไว้แบบนี้นะครับ โดยถ้าสมมุติว่าแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น EMA เราโฟกัสหน้า buy ใช่ไหมครับ แนวรับแนวต้านโฟกัสหน้า buy ต้องเป็นแนวรับเนาะ แนวรับจะต้องอยู่เหนือเส้น EMA ด้วย หรือสมมุติว่าแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น EMA แบบนี้ แนวต้านก็ต้องอยู่ใต้เส้น EMA ด้วยนะครับ โดยที่เราใช้ time frame M15 นะครับ และ TPSL อยู่ที่ TP 100 จุด SL 150 จุดนะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะใช้ยังไงกันบ้าง เรามาดูกราฟณปัจจุบันครับ ณปัจจุบันกราฟอยู่ใต้เส้น EMA เราก็จะโฟกัสหน้า sell ใช่ไหมครับ เราก็รอเกิดคู่สีเขียวแดงครับแบบนี้ อันนี้พอเกิดคู่สีเขียวแดงใช่ไหมครับ เราก็รอกราฟเขาขึ้นมาแตะครับ แล้วก็รอเสียงเข้าออเดอร์ sell ปึ๊บ แต่อันนี้นะครับ อันนี้เขาไม่ยอมขึ้นมาเกี่ยวเห็นไหมครับ นิดเดียวเนี่ยแล้วก็ลงไปก่อน จังหวะอันนี้นะครับ เขาได้มีการสร้างคู่สีเขียวแดงใหม่จำไว้นะครับ คู่แนวรับแนวต้านหรือสีเขียวแดงที่เราจะใช้เนี่ยจะต้องเป็นอันล่าสุดหรือใกล้ที่สุดนะครับ แปลว่าอะไรณปัจจุบันนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ เราก็รอครับ รอเขามีการยกขึ้นมาเกี่ยวแล้วก็ sell ใกล้ไกลไม่เป็นไรนะครับ รอได้หมด เห็นไหมเขาก็ขึ้นมาปุ๊บ เราก็ sell ลงไป กดตึ้ง TP ไหมไม้แรก TP ไป เราก็รอต่อครับ อันนี้เขาได้มีการสร้างคู่สีเขียวแดงใหม่ แล้วก็ตีเป็นแนวต้านใหม่ไว้ครับ จากนั้นก็รอเขาขึ้นมาแตะ แล้วก็เสี่ยงเข้าเดอร์ sell อีกรอบหนึ่ง อันนี้เขาไม่ยอมนะ ปึ๊บ รอไม่เป็นไร ทีนี้เห็นไหม เขาสร้างใหม่แล้ว เราก็เลื่อนแนวต้านของเราลงมา แล้วก็รอ sell ตรงนี้ครับ ปึ้ง เห็นไหม เกี่ยวปุ๊บ ลงมา TP เลย เห็นไหมครับ เราดูต่อนะครับ เราดูต่อ ถ้าเทคนิคนี้นะครับ ถ้าอยู่ใต้เส้น EMA เราจะไม่ buy เลยนะครับ เราจะเล่น sell อย่างเดียวเลยนะ เราจะเล่น buy ก็ต่อเมื่อเขาอยู่เหนือเส้น EMA ด้วย โอเค รอต่อ ปึ๊บ อันนี้สร้างคู่สีเขียวแดงใหม่มา เรานะครับก็รอเสียงเข้าออเดอร์ sell บริเวณตรงนี้ SL 150 TP 100 เห็นไหมครับ ขึ้นมาเกี่ยวปุ๊บลงมา TP เลย อันนี้ก็ TP ไม้ที่ 3 ไปแล้วนะครับ รอต่อครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขาขึ้นมาปุ๊บแตะเส้น EMA ไม่ทะลุขึ้นกลับลงมาสร้างคู่สีเขียวแดง แล้วก็ตีเป็นแนวต้านเอาไว้ครับ แล้วก็รอเขาขึ้นมาแตะแล้วเข้า sell กัน แตะแล้วนะปึ๊บ ปึ้ง เห็นไหมครับ TP เรียบร้อย แต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะครับ เขาสร้างเนี่ยเห็นไหมเขาสร้างคู่สีเขียวแดงล่าสุดตรงนี้ และมีการขึ้นมา แต่สังเกตไหมครับ ราคาปิดของเขาเนี่ยอยู่เหนือเส้น EMA นะ ฉะนั้นนะครับแนวต้านก็อยู่เหนือ เราก็จะไม่เล่น sell นะ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าจะเล่น sell แนวต้านก็ต้องอยู่ใต้ด้วย ถ้าจะเล่น buy แนวรับจะต้องอยู่เหนือด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอันนี้ตัดไปนะครับ เราก็รอต่อ ตีก่อนไม้นี้ TP ไป โอเค เขาทุบลงมาแล้ว นี่เขาสร้างคู่สีเขียวแดงบริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เราก็สามารถเสี่ยง sell ได้ แต่อันนี้เราเข้าไม่ทันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เข้าแล้วกันเนาะ บางครั้งก็จะมีตกรถบ้าง เป็นประปรายนะครับ ไม่เป็นไร เราก็รอนี่ เห็นไหมอันนี้เขาสร้างคู่สีเขียวแดงใหม่ละ เรานะครับก็รอเขาขึ้นมาแตะนะครับ แล้วก็เสี่ยง sell ไป ปึ้ง อันนี้นะครับผม เขาลงมานะ แต่เขาไม่เกี่ยวเราและขึ้นมา SL เรา ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ แต่ทีนี้สังเกตไหมครับ ราคาปิดได้พุ่งขึ้นมาเหนือเส้น EMA แล้ว เราก็เปลี่ยนโฟกัสครับ จากการที่เราโฟกัสหน้า sell มาตลอด ก็เปลี่ยนเป็นการโฟกัสหน้า buy อันนี้เขาก็สร้างคู่สีเขียวแดงนะ แต่ผมไม่ทันสังเกตนะครับผมก็ถือว่าพลาดไปแล้วกันไม่เป็นไร โอเค ทีนี้ตอนนี้นะครับ เขาได้มีการสร้างคู่สีเขียวแดงใหม่ล่าสุดตรงนี้เลย เรานะครับก็จะสามารถตีเป็นแนวรับไว้และรอ buy บริเวณตรงนี้ โดย TP 100 SL 150 นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้วจะ TP ไหมเนี่ย ปึ๊บ โอเคนะครับ ขึ้นไป TP ให้เราเลย เห็นไหม TP แล้วนะครับผม เราก็รอต่อครับ อันนี้เขาก็สร้างคู่สีเขียวแดงที่เดิมเลยนะครับ ไม่เป็นไร เราก็รอเข้าอีกรอบได้ครับ ลงมา ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรนะครับ เรารอ ทีนี้ครับ พอเขาขึ้นมาปุ๊บไม่ยอมเกี่ยว สร้างคู่สีเขียวแดงใหม่ เราก็ต้องตีอันใหม่ครับ เห็นไหม อันนี้เขาสร้างใหม่ เราก็ต้องตีใหม่ และรอบ่าย เกี่ยวแล้วนะครับ เกี่ยวแล้วปุ๊บ โอเคนะครับ ก็ขึ้นไป TP ให้เราอีกแล้วนะครับ จริงๆมัน TP หลายไม้แล้วนะ แต่ว่าเราเข้าไม่ทันนะครับ ก็ถือว่าพลาดไปไม่เป็นไร เราก็รอต่อครับ อันนี้สร้างคู่สีเขียวแดงใหม่อีกรอบเห็นไหม เราก็รอ buy อีกรอบครับ ไม่ต้องคิดมากเลย ปึ้ง เห็นไหมครับ ลงมาเกี่ยวขึ้นไป TP อีกแล้วนะครับ ไม้ที่ 2 อยู่ที่เดิมเลยนะ เนี่ย อยู่ที่เดียวกันเลย ฉะนั้นก็ TP ที่เดียวกันนะครับ 2 ไม้เลย รอต่อนะครับ ตรงนี้เขาจะมีการสร้างคู่สีเขียวแดงใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ตีเป็นแนวรับเอาไว้ครับ จากนั้นก็รอเขาลงมาเกี่ยวและเสี่ยง buy เกี่ยวไหม เกี่ยวแล้วปึ้งขึ้นไป TP เห็นไหมครับ TP แล้ว อันนี้ก็ TP ไปกี่ไม้แล้วครับเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 ไม้นะครับ 8 ไม้ 8 ไม้ชนะ 7 แพ้ 1 นะครับ โอเค มาดูกันต่อนะ โอเค สร้างคู่สีเขียวแดงใหม่อีกรอบนึง แนวรับอยู่เหนือเส้น EMA ก็เสี่ยง buy บริเวณตรงนี้ครับ รอนะ รอเขาย่อลงมาก่อนแล้วค่อย buy ปึ๊บ หุยเกี่ยวแล้ว แต่เขาลงมาเยอะเลยจะ SL ไหมเนี่ย ปึ้ง โอเคครับ ทีนี้นะครับ เริ่มแบบจะลงต่อแล้ว มากิน SL เราไม้นี้ก็แพ้ไป ไม่เป็นไรนะครับ แพ้ไป win rate ยังดีอยู่นะ ทีนี้ก็มาดูต่อครับ ตรงนี้เขาได้มีการสร้างคู่สีเขียวแดงอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เราก็สามารถนะครับ รอเขาลงมาแตะและเสี่ยง buy ได้ อันนี้มันเริ่มซ้อนกันแล้วนะ มันเริ่มอยู่ใกล้กันแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ เข้าได้เนาะ ปึ๊บ โอ้โห ขึ้นไปเลยนะครับ แต่ไม่ยอมเกี่ยวให้เรานะ ไม่เป็นไรนะครับปึ๊บ โอเค ลงมาเกี่ยวให้เราแล้ว เห็นไหมครับ ลงมาเกี่ยวให้เราแล้วนะ ปึ้ง โอ้โห รอบนี้นะครับ 2 ไม้ติดเลย แต่ผมอยากเห็นนะครับว่ามัน TP ให้เราก่อนไหม เมื่อกี้เราเข้าไม้ไหนเนี่ย ผมขอลบไอ้2อันนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเข้าตรงนี้ลงมาเกี่ยวไม้ที่เกิด doji นะครับ อยากรู้ว่าตอนที่มันลงมาเกี่ยวครับ มันขึ้นไป TP ให้เราไหม นี่ไง เนี่ยเห็นไหมครับ เรามาดู time frame เล็กนะ เห็นไหมครับ จังหวะที่มันก่อนจะโดน SL เราอ่ะ มันเกี่ยวแล้วก็ขึ้นไป TP ให้เราก่อนด้วย เห็นไหมครับ ก่อนที่จะทุบลงมา ฉะนั้นนะครับ ไม้นี้ก็ชนะไป กี่ไม้แล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ไม้นะครับ เราก็ชนะไปทั้งหมด 8 นะครับ แพ้ไป 2 win rate ก็ 80% ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับสำหรับเทคนิคเทรดสั้นเนาะเป็นกันบ้างครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ โดยใช้แนวรับต้านดูคู่สีเขียวแดงนะครับ เก็บ100จุด ฉะนั้นนะครับก็สามารถไปลองใช้กันดูได้นะครับ เราอ่ะไม่ได้ต้องการเทรดสั้นเก็บหลายร้อยจุด เราต้องการเก็บแค่100จุดนะครับ เทคนิคนี้ก็เลยค่อนข้าง work เลยนะครับ ฉะนั้นลองไปปรับใช้กันดูนะครับโอเคนะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเทคนิคเทรดสั้นโดยการใช้เส้น EMA 14 แล้วก็แนวรับต้านแบบง่ายๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายใช่ไหมล่ะ โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามัน work จริงๆนะครับโดย win rate ของมันพี่เห็นกันแล้วนะครับว่า 80% เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าการเทรดโดยใช้เทคนิคนี้ต้องเล่นตอนที่มันวิ่งเป็นเทรนเท่านั้นนะครับ หรือก็คือตอนที่มันขึ้นตรงเลยหรือลงตรงเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่ามันพันไปพันมาบริเวณ sideway ครับเล่นไม่ได้นะ ฉะนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงกราฟด้วยว่ากราฟตอนไหนเล่นได้และเล่นไม่ได้นะครับ ฉะนั้นใครนะครับอยากใช้เทคนิคนี้ก็จำเป็นนะครับต้องไปลองใช้กันก่อน และก็ลองสังเกตดูนะครับว่าเล่นแบบไหน work และไม่ work ถ้าพี่ๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคอื่นๆอีกนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ